น้องคะ มีเคสหนึ่งนะ พี่แต้วอยากจะเล่าให้ฟังมากเลย คือในใจลึกๆอ่ะคิดว่าผ่านแน่นอน แต่ว่าเราจะพาลูกค้าไปยื่นแบงค์ไหน สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จบอยู่ที่แบงค์นี้ค่ะ แบงค์สีฟ้าค่ะ ก็คือแบงค์กรุงไทยค่ะ แบงค์กรุงไทยเนี่ยให้กู้อยู่ที่2.5 ล้านนะคะ ซึ่งแบงค์อื่นเนี่ยให้แค่ประมาณ 235 และได้ 2 ล้านเองค่ะ เหตุผลที่หนักใจ เพราะว่าได้เงินเดือนแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ เขาได้เงินเดือนฐานอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ 15,000 มาตลอด ทีนี้เนี่ยในช่วง 3 เดือนย้อนหลังนะคะ ได้เงินเดือนอยู่ที่ 25,000 คือแบบก้าวกระโดดมากเลย ทุกแบงค์เลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงได้แบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นค่าตำแหน่ง คือพนักงานคนเดิมที่เป็นผู้จัดการเขาลาออกไปทำให้น้องคนเนี้ยต้องมาแทน แล้วได้เงินค่าตำแหน่งแบบนี้นะคะ ซึ่งหลาย ๆ แบงก์มองว่าขอให้รันเอกสารไปก่อน 6 เดือน สิ่งที่สินเชื่อขอเพิ่มเติมก็คือ 1. ประกันสังคมฉบับนายจ้างนะคะ หมายถึงว่าเป็นประกันสังคมที่นายจ้างส่งนะคะ ซึ่งอยากทราบจริงๆว่าฐานที่เขาส่งเนี่ยส่งประมาณเท่าไหร่ สมมติว่าเขาบอกว่า 25,000 ตัวของผู้ประกอบการที่เป็นนายจ้างค่ะ ต้องส่ง 25,000 จริง ๆ นะคะ แต่ว่าในหน้าของเราค่ะ ในฝั่งของลูกจ้างเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 ใครงงไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็จะไม่งงเองนะคะอีกอันหนึ่งที่สำคัญและก็ขอนะคะก็คือเวลค่ะ ความมั่งคั่ง เขาขอโฉนดหรือว่าเงินออมนะคะเผอิญว่าลูกค้าท่านนี้เขามีโฉนดของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อหรือคุณแม่ ซึ่งเป็นโฉนดที่ดินก็นำมาแนบเพิ่มนะคะ แค่ถ่ายเอกสารแนบแล้วก็บอกความสัมพันธ์ว่าเป็นใคร ทุกกระบวนการแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ผู้วิเคราะห์ส่วนกลางเลยค่ะ ว่าจะอนุมัติหรือไม่ และก็อนุมัติจริง ๆ ค่ะ ใครที่อยู่ใน stage ไหนก็ตามในกระบวนการยื่นสินเชื่อนะคะพี่แต้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝากกด follow ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่แต้วทำคอร์สเรียนเคล็ดลับชนะใจสินเชื่อฉบับพนักงานประจำใครกำลังยื่นกู้หรือว่ากังวลนะคะแนะนำเรียนเลยค่ะ หรือว่าใครที่กำลังเตรียมตัวนะคะ ต้องเรียนเลยแหละค่ะ กดเลยนะคะ